จะเข้าหรือจะออกนะเราอะ
อะไร
เฮ้ยโชว์ก้นมานี่ ก้นเปิดอันไหนโชว์พุงโชว์พุงนี่โชว์พุงว้ายโชว์พุงโอ้ยพุง พุงว้ายพุง แอบปวด ไหนบ้านบ้านอยู่ไหนไหนเข้าไปในบ้านยังเข้าไปในบ้านยัง เข้าไปในบ้านยังอืม อืมเข้าไปในบ้านยังอืม แป้งปั้นเหรอ เก็บปิดอ่ะปิดปิดปิดเรียบร้อยปิดปิดอ่ะปิด เก่ง อ่ะเปิดอีกแล้ว เดี๋ยวก็ดีดหน้า อืม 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 กัดทำไมเหรอ เอามา เล่นแล้ว กัดทำไมอ่ะ